สวัสดีครับ สวัสดีนานาทุกท่านเลยนะครับผมครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมารีวิวนะครับรีวิวรอก Pioneer นะครับ Pioneer รุ่น Altitude นะครับ บี ซี นะครับอ่านะครับก็จะเป็นรหัส เอ แอล ที นะครับ บี ซี สามศูนย์หนึ่ง เจ เอช นะครับที่ผมได้มาก็เป็นหมุนซ้ายนะครับหมุนซ้ายนะครับก็เป็นรอก อ่าเบส jigging นะครับทรงหยดน้ำนะครับผม อ่านะก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับ <laughs> ว่าจริงๆแล้วรอกตัวนี้เนี่ยผมผมอยากได้มาใช้เหมือนกันนะเพราะว่าดูจากรูปทรงแล้วเนี่ยมันค่อนข้างสวยเลยนะครับสวยเลยนะครับ ก็อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับอ่าบริษัท Pioneer นะครับ Tackle Thailand จำกัดนะครับที่อ่าได้ส่งรอกรุ่นนี้มาให้ผมได้ทำการรีวิวนะครับอ่านะครับก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ นะครับก็ ดูจากกล่องแล้วนะครับก็ ไม่ใหญ่นะครับไม่ใหญ่นะครับก็กล่องก็เป็นกล่องสีดำนะครับสีดำแล้วก็เป็นแบบเคลือบเงามานะครับก็กล่องก็ทำออกมาได้สวยเลยนะครับผมอ่านะครับแล้วก็ ตัวนี้นะครับ Pioneer นะครับแบรนด์ก็จะเป็นแบรนด์ของทางประเทศอ่าเนี่ยครับของประเทศสิงคโปร์นะครับผมรายละเอียดคร่าวๆก็ลูกปืนสแตนเลสนะครับก็จะมีทั้งหมดหกตลับนะครับอ่านะครับรุ่นเขาบอกว่าเป็น Talk Saltwater Series นะครับก็ เป็นลูกปืนสแตนเลสกันน้ำเค็มแน่นอนนะครับเพราะว่ามันทำออกมาเพื่อ เป็นงาน jigging นะครับอ่านะครับ นะครับแล้วก็ frame body นะครับตรงกลางนะครับเป็นอลูมิเนียมชิ้นเดียวนะครับอ่านะครับนะครับเป็นอลูมิเนียมชิ้นเดียวแล้วก็แขนเป็นแขน jig นะครับ อ่าแขนเป็นแขน jig Star Deck เป็นอลูมิเนียมนะครับอ่านะครับแล้วก็ line guide เนี่ย line guide เนี่ยคือที่พิเศษก็คือว่าเขาเคลือบไทเทเนียมมานะครับแล้วก็ spool เป็น V shape นะครับ เบรกผ้าเบรกเป็นแบบคาร์บอนนะครับอ่านะครับ นอกจากนั้นก็จะเป็นในส่วนของระบบเกียร์นะครับ อ่า Super Strong Bass Alloy Drive Gear and and Gear Shaft นะครับ อ่า นะครับ แล้วก็มีระบบการตีกลับรอบ หกจุดห้า นะครับ รอบ หกจุดห้า นะครับ กำลังเบรก กำลังเบรกเนี่ยครับ กำลังเบรก แปด กิโลกรัมนะครับ คร่าวๆเนี่ยการจุสาย พี อี สอง ได้ประมาณถึง สองร้อย เมตรเลยนะครับผม อ่ะ นะครับ ก็ถือว่าสเปคน่าสนใจเลยนะครับ อ่ะ เปิดกล่องออกมานะครับ ก็จะเป็นตัวรอกเลยนะครับ บรรจุอยู่ในถุงนะครับ นี่นะครับ ตัวรอกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นป้ายนะครับของทาง Pioneer นะครับผม อ่า ก็จะบอกรายละเอียดต่างๆนะครับ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดสีแดงๆก็จะเป็น อ่า ในส่วนของตำแหน่งที่ลูกปืนอยู่นะครับ ในตัวรอกนะครับ ตามจุดต่างๆนะครับ นะครับ แล้วก็มีตรงนี้ก็จะเป็นคู่มือนะครับ คู่มือไดอะแกรมนะครับ คู่มือไดอะแกรมนะครับ นี่นะครับ ก็บอกรายละเอียดของรอกตัวนี้นะครับ แล้วก็มีเบอร์ part อะไรนะครับ number นะครับ ตามจุดต่างๆของรอกนะครับ นะครับ ครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ ในส่วนของในกล่องนะครับผม เดี๋ยวไปดูตัวรอกเลยดีกว่านะครับ สักครู่นะครับ ตัวรอกเนี่ยตัวจริงนะครับ ต้องบอกเลยว่า โอ้โห สวยงามมากๆเลยนะครับ ก็สวยจริงๆนะครับ สวยจริงๆครับ ตรงนี้ครับ body นะครับ สีนะครับ สีตรง frame ตรงกลางเนี่ย frame กลางเนี่ยจะเป็น จะเป็น อ่า เป็นโลหะเลยนะครับ เป็นอลูมิเนียมนะครับ ตามที่สเปคบอกไว้นะครับ ส่วนด้านข้างเนี่ยก็จะไม่ใช่โลหะนะครับผม อ่า นะครับ นี่ตัวรอก ตัวรอกก็ไม่ใหญ่มากนะครับ เนี่ยนะครับ ก็ถือว่ากลางๆนะครับ ก็ใหญ่กว่ารอกตีเหยื่อปลอมทั่วไปนะครับ ขึ้นมาหน่อยนึงนะครับผม นะครับ เดี๋ยวดูกันชัดๆนะครับ นี่นะครับ อันนี้ด้านหน้านะครับ อ่า ด้านหน้า นี่ครับ ด้านหน้านะครับ นี่ครับ ก็ทุกอย่างก็ค่อนข้างที่จะเป็นส่วนประกอบนะครับ เป็นโลหะนะครับ ตรงนี้นะครับ อ่า ตัวปิดเขาควายอะไรเงี้ยครับ เป็นโลหะหมดเลยนะครับ แล้วก็ตัวครอบเฟืองเกียร์สายนะครับ ก็เป็นโลหะนะครับ ทั้งหมดนะครับ ด้านล่างนะครับ ขาตรงนี้นะครับ ก็เป็นโลหะนะครับ อ่า นะครับ แล้วก็ปุ่มกด free spool นะครับ ก็ชุบโครเมียมนะครับ สีเงาสวยงามเลยนะครับ แล้วก็ด้านข้างตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นปุ่มปรับหน่วงนะครับ นี่นะครับ มีปุ่มปรับหน่วงด้วยนะครับ อ่า นะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็เป็นบอกนะครับ กำลังเบรกนะครับผม อ่า นะครับ แล้วก็บอกชื่อรุ่นนะครับ ชื่อรุ่น spool นะครับ spool เป็นแบบ V shape นะครับ spool ลึกนะครับ อ่า spool ลึกแบบ V shape ส่วนด้านข้างนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็ตรงนี้นะครับ จะเป็นในส่วนของแขนหมุนนะครับ นี่นะครับ แขนหมุนนะครับ ก็ แขนหมุนเป็นสี สีเทานะครับ เทาคล้ายๆกับ สีออกไปทางเทาแนว แนวไทเทเนียมนะครับ อ่า นะครับ นะครับ แล้วก็แต่งด้วย น็อตนะครับ อโนไดซ์สีแดงนะครับ ส่วน knob นะครับ knob ก็ทำออกมาได้สวยงามมาก แล้วก็จับจับกระชับมือมากนะครับ นี่นะครับ อ่า นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น knob แต่งนะครับ เป็นโฟม อีวา นะครับ แล้วก็ แต่งด้วยสีนะครับ เป็นโคอ่า เป็นอลูมิเนียมนะครับ ทำสีอโนไดซ์เป็นสีแดงนะครับผม อ่า นะครับ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็น Star Deck นะครับ Star Deck ก็มีคลิกเสียงนะครับ มีคลิกเสียง อ่ะ นะครับ เนี่ยนะครับ แล้วก็ ตัวปรับ คอน spool นะครับ มีคลิกเสียงด้วยนะครับ อ่า ได้ยินไหมครับนะนะ อ่า นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับ ฝั่ง body ตรงนี้นะครับ ก็จะบอกนะครับ รายละเอียดต่างๆไว้นะครับ จะเป็นรอบเกียร์ หกจุดห้า นะครับ นี่นะครับ รอบเกียร์ หกจุดห้า นะฮะ นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะบอกสเปคสายนะครับ สเปคสาย อ่า ตรงนี้จะบอกรหัส รหัสของรุ่นนะครับ แล้วก็ จุดอื่นนะครับ อ่า นะครับ ความลื่นนะครับ ความลื่นก็อยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างลื่นนะครับ ค่อนข้างลื่นดีเลยนะครับผม อ่า นะครับ ก็ ถือว่าหมุนแล้วเนี่ยโอเคเลยนะครับ หมุนแล้วก็ลื่นนะครับ ลื่นดีเลยนะครับ อ่า นะครับ ลื่นดีเลย น้ำหนัก รอกนะครับของตัวนี้นะครับ อยู่ที่ประมาณ สองร้อยสี่สิบเก้า กรัมนะครับ ก็เกือบเกือบสองร้อยห้าสิบ กรัมนะครับผม อ่า นะครับ แล้วก็เดี๋ยว มาดูนะครับ ระบบหน่วงกันหน่อยนะครับ เพราะว่ารอกตัวนี้มันมีระบบหน่วงด้วยนะครับผม อ่า เปิดออกมานะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นระบบหน่วงนะครับผม นะครับ มีแม่เหล็กอยู่ห้า ห้าเม็ดนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็อัพได้อีกห้าเม็ดนะครับ ก็ ถ้าจะอัพก็เป็นสิบเม็ดเลยนะครับผม นะครับ ก็งานก็ทำเรียบร้อยดีเลยนะครับ นะครับ วัสดุนะครับ ทำเรียบร้อยดีมากนะครับ เนี่ยนะครับ ก็ ถือว่าโอเคนะครับ แล้วก็ spool นะครับ เป็น spool เป็นอลูมิเนียมนะครับ anodize นะครับ เป็นสี สีเทาเข้มนะครับ สีเทาเข้ม แล้วก็ตัดขอบสีแดง แต่งสีแดงนะครับ อ่า แต่ แต่ spool ตรงนี้ไม่ได้เจาะรูนะครับ เนี่ยครับ ไม่ได้เจาะรูนะครับ แล้วก็มีลูกปืนกันน้ำเค็มอยู่หนึ่งตลับนะครับ แกนเป็นสแตนเลสนะครับ อ่า นะครับ น้ำหนัก spool ตัวนี้นะครับ จะอยู่ที่ อ่ายี่สิบประมาณยี่สิบห้ากรัมนะครับน้ำหนัก spool นะครับนะครับ อ่านะครับ แล้วก็ด้านในตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของ อ่าเฟือง pinion นะครับถ้าสังเกตดีๆเนี่ย ข้อดีของรอกรุ่นนี้คือว่ามันจะมีลูกปืนอยู่หนึ่งตลับนะครับประคองเฟือง pinion ด้วยนะครับก็ รองรับงานหนักนะครับได้ค่อนข้างโอเคเลยนะครับสบายเลยนะครับจุดนี้นะครับอ่ะนะครับ ครับก็สำหรับรอก Pioneer นะครับ Altitude Bc นะครับ ก็เป็นการ preview คร่าวๆนะครับผมอ่านะครับเป็นรอกใหม่ที่ทางบริษัทส่งมาให้เลยนะครับตอนนี้นะครับผมก็เดี๋ยว preview คร่าวๆนะครับก็โดยรวมถือว่าน่าใช้มากเลยนะครับเพราะว่าเพราะว่า หนึ่งคือน้ำหนักมันมันไม่หนักมากนะครับแล้วก็ขนาดกำลังดีนะครับแล้วก็ได้แขน jig นะครับได้แขน jig มาเลยนะครับอ่านะครับแล้วก็สีสันทำออกมาได้สวยนะครับแล้วก็ body เป็นโลหะนะครับ body เป็นโลหะ ก็ลงตัวเลยนะครับลงตัวทั้งสีสันนะครับแล้วก็ อาจรุ่นนี้นะครับผมว่าน่าจะเอาไปตีพวกถ้าเปลี่ยนแขนแขนคู่เนี่ยน่าจะเอาไปตีชะโดได้นะครับ เพราะว่ามันมีระบบหน่วงแม่เหล็กนะครับอาอาจจะไปเล่นงานชะโดได้นะครับ ก็ถือว่า โอเคนะครับน่าใช้งานนะครับในราคาตัวนี้นะครับก็ราคาอยู่ที่ประมาณ สองพัน ต้นๆนะครับก็สามารถไปหาซื้อได้ตามร้านตกปลาชั้นนำทั่วๆไปได้เลยนะครับผม นะครับก็เดี๋ยว ผมจะเอาไป ลองใช้งานภาคสนามดูนะครับก็เดี๋ยวจะไปลองทั้ง งาน jigging นะครับและก็ลอง test หลายๆแบบดูนะครับเพราะว่าทั้งงาน jigging ทั้งไป test แบบตกหน้าดินนะครับอ่านะครับทั้งเหยื่อสดเหยื่อปลอมนะครับก็เดี๋ยวจะไปลองดูนะครับรอกตัวนี้นะครับว่าการใช้งานเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมอ่านะครับก็โดยรวมก็ถือว่าสำหรับผมเองเนี่ยถือว่าน่าใช้นะครับรอกสวยนะครับรอกสวยเลยนะครับ ก็การใช้งานนะครับจะเป็นอย่างไรนั้นนะครับก็เดี๋ยวไปติดตามกันในคลิปเลยนะครับผมอ่านะครับ หมานจริงๆ
น่าจะยาว น่าจะยาวงานนี้
ทูน่าเมืองไทยนะครับ ชึบ
เล่นไปเรื่อยๆนะไม่ต้องรีบนะกองเชียร์เยอะ เอาตัวนะครับ
<laughs>
ไม่ทำอะไรกันแล้วไม่ตรงไม่ตีแล้วมาเชียร์อย่างเดียวเลย
อยากเห็นตัวเป็นๆ มันกดอย่างเดียวเลยแต่ทูน่าเนี้ย
อยู่มากแล้ว
กดลงล่าง
ยังไม่ยอมเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ร้ อย
เรียบร้อย
พอตึงปุ๊บกูรู้เลย
อุ้ย ครับก็จากที่ใช้งานรอกจิก Pioneer Altitude นะครับมาประมาณครึ่งวันนะครับตอนนี้ก็ประมาณช่วงบ่ายแล้วก็ การทำงานของรอกก็ทำงานได้ดีนะครับราบรื่นดีนะไม่มีปัญหาเลยนะครับ ก็ตอนนี้ก็พยายามจิกอยู่นะครับจิก อยากจะลุ้นว่าได้ตัวเหมือนกันหรือเปล่า ลุ้นอยากจะลุ้นว่าจะได้ตัวอะไรไหมนะครับเมื่อช่วงเช้าๆแต่สายได้แต่ตัวเล็กๆนะครับผม เดี๋ยวไปไปลุยกันต่อนะครับ อ่าเนี่ยครับรอกไพ รอก Pioneer นะครับวันนี้นะครับสำเร็จแล้วนะครับ โฉมงามนะครับ ไซส์ใหญ่นะครับ อ่านะครับรอก Pioneer Altitude สามร้อย บี ซี นะครับเบอร์ สามพัน นะครับ เบอร์ สามศูนย์หนึ่ง นะครับหมุนซ้ายนะครับ
งามนะโอเคนะดีใจด้วยนี่
ไล่เกือบจะเก็บเบ็ดเลยครับ มาโดนอีกตัวนึง
เอาดิรอแล้วอยู่
นี่จะจะตัวเล็กกว่านะครับไม่ใหญ่นะครับ โฉมงามอีกแล้ว
โผล่เลยอย่างนี้
เขียว โฉมงาม
ไปไปเดี๋ยว เอา โอ้ยอีกแล้ว ส่งมากันนี้ เออจะหมานขนาดนี้ เอาลาวขึ้นขึ้นลาว
โอ้ สุดยอด โฉมงาม ครับก็สำหรับวันนี้นะครับ ตั้งแต่เช้านะครับปลาหาตัวยากมากครับเพิ่งมาได้ตอนเย็นนิดหน่อยนะครับ ก็มาตีไข่แตกตอนเย็นนะครับนิดหน่อยสองตัวสองตัวนะครับ ออกอากาศร้อนมากเลยครับวันนี้นะครับทริปหน้าเดี๋ยว อาจจะมาหมาย หาหมายใหม่นะครับก็หาหมายไปเรื่อยๆนะครับตกไปเรื่อยๆก็ตกไปหลายๆแนวนะครับหาปลากินนะครับ อันนี้ก็ นำรอกมาเทสด้วยนะครับอ่านะครับ ก็เดี๋ยวสำหรับทริปหน้านะครับ ก็น่าจะ เว้นอีกสักประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า วันนะครับเพราะปกติก็ลงประมาณเดือน หนึ่งถึงสอง ครั้งนะครับ ก็เดี๋ยวไว้มาสนุกกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ